สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะลูกค้า วันนี้นะคะลูกค้าฝนตกแต่เช้าเลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ และฝากช่องทางการติดต่อเบอร์แหม่มเลยนะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง หก สาม ค่ะ เบอร์นี้นะคะลูกค้า add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมานำเสนอนะคะรถที่ติด top five ของเพชรยนต์นะคะ นั่นคือ Toyota Altis ค่ะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สีน้ำเงินคันนี้นะคะ นานๆจะเข้ามาสักคันหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นสีน้ำเงินนะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นสีในส่วนของสีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะ เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะผ่อนนานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะสำหรับรถนะคะ สีนะคะ น้ำเงินคันนี้นะคะ ลูกค้าเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ ยังไม่มีใครจับจองเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี ด้วยนะคะสำหรับดวงไฟข้างนี้นะคะ ลูกค้านี่เลยไม่มีรอยแตกหักรอยร้าวนะคะ เป็นรถสวยๆรถเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะ และในส่วนของนี้ยังได้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าบอกก่อนเลยนะคะ ภาษีพรบเรามีให้ครบนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ รายได้นะคะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะเป็นรถสีสวยด้วยนะคะ และนานๆจะเข้ามาสักคันหนึ่งนะคะ มีแค่คันเดียวนะคะ ทั้งบริษัทเลยนะคะ เป็นสีน้ำเงินคันนี้นะคะ ในส่วนของบอดี้รถนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ลูกค้าเป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ ตัวหนังสือค่ะจะอยู่ข้างรถนะคะ วี วี ที ไอ นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้ากระจกค่ะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยนะคะ ลูกค้าติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคันนะคะ ลูกค้า ที่จับค่ะเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ รายละเอียดรถสวยทั้งคันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ดูในส่วนของหลังคารถค่ะ หลังคารถคันนี้นะคะ ไม่มีรอยบุบรอยเขาเรียกว่าอะไรรอยขีดข่วนนะคะ เป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะสำหรับ Altis หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ ลูกค้าในส่วนของยางกันบ้างค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ยางคันนี้นะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะ ได้ยางปีใหม่ด้วยนะคะ และนะคะเป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ ยางใช้กันยาวๆเลย เดี๋ยวซูมให้ให้ซูมให้ดูค่ะ ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ลูกค้านี่เลยรถสวยทั้งคันแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า เรามาดูกันต่อนิดนึงนะคะ ลูกค้าในส่วนของไฟท้ายค่ะไฟท้ายนะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็น แอล อี ดี นะคะเหมือนซูมให้ดูใกล้เลยนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี ด้วยคันนี้นะคะ สัญลักษณ์ Corolla Altis นะคะ คันนี้ค่ะลูกค้าพิเศษนิดนึงจะได้กล้องมาด้วยนะคะ ลูกค้านี่ซูมให้ดูเลยนะคะ และยังไม่พอค่ะลูกค้าเซ็นเซอร์ค่ะ ลูกค้าเซ็นเซอร์มีให้ด้วยอีกนะคะ ลูกค้าสองจุดเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ นี่เลยเซ็นเซอร์สองจุดเนาะ รายละเอียดรถนะคะ นี่เลยไฟเบรกดวงที่สามมีให้พร้อมนะคะ ในส่วนการเติมน้ำมันนะคะ จะเติมในส่วนของแก๊สโซฮอล์นะคะ เก้าหนึ่งเก้าห้า ค่ะ รองรับ อี ยี่สิบ อี แปดห้า แล้วนะคะสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะคะ รอบๆตัวรถสวยจริงๆนะคะ ลูกค้าทางด้านนี้นะคะ ก็ที่จับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย รายละเอียดรถบอดี้รถสวยทั้งคันนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ ภายนอกสวยขนาดนี้แล้วนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ พาไปดูภายในนะคะคันนี้กันบ้างนะคะ ลูกค้าสำหรับ Altis นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวตามมาได้เลยค่ะ เปิดมาแล้วค่ะ สำหรับภายในรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เป็นผนังคอนโซลของเขาจะเป็นสีดำเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะน็อตทุกตัวนี้ให้ดูเลยนะคะ ไม่ขยับเลยนะคะ ในส่วนของเบาะค่ะ เบาะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะแหม่มขออนุญาตเข้าไปดูในไปนั่งในตัวรถเลยนะคะ โครงสร้างของเขานี่ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นิดนึงนะคะน็อตนี่ทุกตัวนี้ไม่ขยับเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะ สามารถปรับเสียงเพิ่มเสียงได้นะคะคันนี้เลยนะคะ ในส่วนของเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ หน้าจอของเขานะเป็นหน้าจออุ้ยตกใจเลย หน้าจอจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนแล้วนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ อันนี้เป็นแอร์แบ็กนี่ให้นี่มีแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยแล้วถุงพลาสติกยังหุ้มอยู่เลยนะคะ เมื่อกี้มันห้อยมันตกใจหมดเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ในส่วนของที่วางแก้วค่ะ มีวางให้เราสองใบค่ะ เป็นเบาะหนังนะรถสวยด้วยนะคะผ้ายางมีให้พร้อมเลยคอนโซลนะบอกเลยว่ารถสวยๆทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของผนังค่ะให้ดูเลยนะคะ ผนังเป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ ผนังรถคันนี้นะคะ รถสวยจริง ๆนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าให้ดูแล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะ ไปดูค่ะลูกค้าในส่วนของนะคะ ห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ตามมาได้เลยค่ะเอ้ยขอโทษค่ะในส่วนของผู้โดยสารค่ะ มาแล้วค่ะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะของผู้โดยสารนะคะ จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เป็นผนังคอนโซลสีดำเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เบาะของเขาค่ะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะผ้ายางเรามีให้พร้อมเลย รถเป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะน็อตทุกตัวไม่ขยับเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ รถสวยทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ เพราะเป็นรถเดิมๆทั้งคันนะคะสำหรับรถบอดี้คันนี้เนาะขออนุญาตต่อนิดนึงนะคะลูกค้าในส่วนของนะคะที่เก็บสัมภาระค่ะ ขออนุญาตเปิดนิดนึงนะคะ ที่เก็บสัมภาระรถคันนี้ค่ะเดี๋ยวให้ดูเลยนะคะน็อตทุกตัวนะคะ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ ยังไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ฝั่งขวานะขออนุญาตให้ดูฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งซ้ายนี่เลยน็อตทุกตัวก็ไม่ขยับเหมือนกันนะคะ อยู่ในสภาพเดิมๆโครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะ ภายในนะค่อนข้างที่จะแบบ คือรถสภาพใหม่เหมือนป้ายแดงนะคะ ลูกค้าขออนุญาตดูนิดนึงยางอะไหล่ไปไหนเอ่ยนะคะแต่ยางอะไหล่มีนะคะ ในส่วนของเครื่องมือนะคะ มีให้พร้อมนะคะ ในส่วนของเม็ดอาร์ตค่ะ นี่เลยนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวยังอยู่ครบเลยนะคะ เม็ดอาร์ตนี่ให้ดูเลยลูกค้ารถสวยทั้งคันนะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้ม นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า อ่า ทะเบียนรถก็อันนี้ให้ซูมให้ดูนิดนึงเดี๋ยวลูกค้าไม่เห็นเนาะทะเบียนรถจะได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะหกกไก่ชชดาแปดห้าเก้าหกนะจ๊ะคันนี้เลยรายละเอียดเดี๋ยวขออนุญาตนะคะพาไปดูค่ะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มขออนุญาตนะคะวางโทรศัพท์สักครู่นะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องนะคะอ่ะเดี๋ยวแหม่มซูมให้ดูนิดนึงอ่ะเดี๋ยวให้สังเกตเลยนะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ รถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆจากบอดี้เดิมๆจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้ารถนะคะ บอกเลยว่ารถสวยจริงๆนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เครื่องยนต์นะคะเป็น Duo วี วี ที ไอ นะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูเลยน็อตทุกตัวนี่ไม่ขยับเลยนะคะ เป็นรถเดิมๆทั้งคันจากโรงงานเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่ค่ะ เรา warranty สามสิบ วันแน่นอนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของแผ่นกันความร้อนนะคะนี่นะคะ มีให้พร้อมนะคะ สัญลักษณ์มอกยังอยู่ครบเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ชื่นชอบนะคะ Toyota Altis ค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนนะคะ ลูกค้าตรวจสอบได้ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ค่ะนะคะ ลูกค้าผ่อนนานสูงสุดนะคะ แปด ปี เจ็ดสิบสี่ แปด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ และนะคะลูกค้ารถนะคะคันนี้นะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ก่อนที่จะลาจากกันไปนะคะ ลูกค้า ติดแบ็คลิสต์ออกได้ต่างจังหวัดออกรถได้นะคะสำหรับนะคะช่องทางการติดต่อเบอร์แหม่มเลยนะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง หก สาม ค่ะ เบอร์นี้ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นรถที่หายากเป็นรถบอดี้สีน้ำเงินนะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มต้องขออนุญาตนะขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ และนะคะพบกับแหม่มในคลิปถัดไปนะคะ ว่าแหม่มจะนำเสนอรถรุ่นไหนนะคะ และนะคะรถคันนี้เป็นรถที่ติด top five ของเพชรยนต์และมันเออลืมบอกไปรถคันนี้ไม่ติดแก๊สนะคะ และไม่ใช่ป้ายเหลืองด้วยนะคะ เป็นรถปลดระวางนะคะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ ลูกค้าฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านของแหม่มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ